TATUM Racing.
อ่าเดี๋ยวมาดู N-Max สองพันยี่สิบ นะครับลายข้างนะครับกับชุดคลัตช์ คันนี้ N-Max สองพันยี่สิบ ครับจัดชุดข้าง นะครับ ชาม เหมือนเดิมนะครับ ชามพร้อมเม็ดนะครับ เซตหนึ่งสามพันห้านะครับ แล้วก็คลัตช์หลังของผมเป็นคาร์บอน นี่ นะครับ นี่ลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยผมไม่ใช้ตัวโมตุนห้าพันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนยิงทราย คลัตช์นะครับ มาเป็นสีไทเทเนียมเลย <laughs> เดี๋ยวต้องปรับหน้าเห็นไหมให้สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นเงาๆนะครับแล้วก็เป็นจ้ำๆอันนี้ผลของ การที่มันเรียกว่าคลัตช์ลื่นนะครับเดี๋ยวไปดูตอนปรับผิวแล้วแล้วเป็นไง อันนี้ก็ กำลังปรับหน้าผิวอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน อันนี้หลังจากปรับหน้าครับลองดูเลยครับ เหมือนของใหม่เลยครับเห็นไหมครับเรียบเลยจากเมื่อกี้ที่มันเป็นจ้ำๆอยู่นะครับ ตัวเนี้ย สำคัญมากนะครับในการปรับหน้าเพราะถ้าคุณเปลี่ยนผ้าคลัตช์อย่างเดียวอ่ะแล้วคุณไม่ปรับหน้าเนี่ย ยังไงก็ลื่น นี่ก็มาขั้นตอนการประกอบนะครับ ชุดคลัตช์หลังใส่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ชามนะครับ ตั้ง mark เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทำ mark สีไว้นะครับอ่ะยิงไป น้ำมันเฟืองท้ายลูกค้าเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่ก็เติมมันเครื่องโมตุนนะที่เราใช้จริง นะครับ ติด GoPro ไว้แล้วเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าใหม่ได้เลยครับ ก็ รถไล่ข้างที่เรานะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจับ ตัวนี้ GoPro หน้าใหม่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ทิ้ง จี พี เอส ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เราทำงาน <laughs> ต้องมีตัวเลขนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใส่ไปปุ๊บ แล้วเราก็อุ้ยแรงเลยอะไรเงี้ย ในทุกคันผมทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบางคันถ้าช่วงงานยุ่งๆ ผมก็จับ จี พี เอส เหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนที่พอมีเวลาก็จะมาทำคลิป เอาโอเคไป ทดสอบมาแล้วนะครับ หน้าไมค์ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ สเต็ปนี้สนใจทำก็ งบประมาณชุดชามหน้านะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ คลัตช์หลัง สองพันห้าร้อย กะโหลกยิงทราย ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝาก ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ทีมแข่ง TATUM Racing ครับ แล้วก็ Facebook ทีมแข่ง TATUM Racing นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
TATUM Racing.